สวัสดีครับท่านผู้ชม EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกระบะจีน เป็นข่าวกันมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ สำหรับค่ายจีนค่ายแรกนั้นต้องบอกว่าที่ยกเข้ามาทำตลาดอย่างจริงจัง นั่นก็คือแบรนด์โฟตอน ซึ่งการทำตลาดตอนนั้นเนี่ยเป็นกระบะมาเพียวๆนะ ซึ่งเป็นโฟตอนที่ยังไม่มีรถบรรทุก โดยในปี 2559 เนี่ยหรือว่า 7 ปีมาแล้วเนี่ยกระบะจีนชุดแรกที่บุกเมืองไทย รถที่เข้ามาเมืองไทยใช้ชื่อรุ่นว่าโฟตอนทันแลนด์เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมในงาน Motor Expo ตอนที่โฟตอนเข้ามาเปิดตัวนั้นก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮานะครับ เพราะว่ากระแสรถจีนเนี่ยเริ่มมา แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าเป็นรถจีนยุคใหม่ เพราะว่าเมื่อ 7 ปีที่แล้วเนี่ยภาพลักษณ์ของจีนเนี่ยยังไม่ผงาดใหญ่โตขนาดนี้ทันแลนด์นั้นใช้เครื่องยนต์ดีเซลอันเลื่องชื่อของคัมมินก็เป็นเครื่องอเนกประสงค์นะครับ คิดอะไรไม่ออกก็บอกคัมมินในตอนที่ขายช่วงนั้นเนี่ยก็มีแผนว่าจะวางเครื่องเบนซินด้วยโดยเอาบล็อกนี้มาจากมิตซูบิชิ โฟตอนนั้นเข้ามาประเทศไทยในช่วงแรกก็ลงทุนจ้างบริษัทบางชันแอสเซมบลีซึ่งเป็นในเครือของ PNA Group นะครับ ปัจจุบันนี้เป็นโรงงานรับจ้างประกอบให้กับเนต้าในช่วงที่โฟตอนเข้ามาตลาดเมืองไทยนั้นก็มองไกลนะครับ มองไปถึงว่าจะเป็นฐานการผลิตกระบะเพื่อการส่งออกตลาดอาเซียน และในภูมิภาคอื่นๆ ที่ใช้รถพวงมาลัยขวาด้วยกันโฟตอนนั้นก็วางเป้าหมายไว้ในช่วงแรกก็คือต้องการที่จะขอส่วนแบ่งการตลาดในรถยนต์กระบะ 3% เท่านั้น อย่างไรก็ตามไม่นานมากนักนะครับโฟตอนก็ค่อยๆเงียบไป สาเหตุหลักเนี่ยรู้เลยว่าทำไมตัวสินค้าและประสิทธิภาพของรถนั้นยังไม่ใกล้เคียงญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบคุณภาพการผลิตวัสดุที่ใช้ นอกจากนี้ตัวเลือกของรถก็ยังขาดความหลากหลาย เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นแต่ละแบรนด์มีรถให้เลือก 30-40 รุ่นย่อย แต่ว่าโฟตอนนั้นเข้าตลาดด้วยรถเพียง 4-5 รุ่นย่อย ในช่วงนั้น Ford T6 หรือเรารู้จักกันดีในนามของ Ford Ranger ก็กำลังฮิตติดตลาด ขณะที่ Navara ก็ออกรถรุ่นใหม่ คงจำกันได้ก็คือรุ่นขอบคุณที่รอคอย เพราะว่ารอคอยกันนานแสนนานในบอดี้นั้น สรุปแล้วก็คือโฟตอนนั้นเจอคู่แข่งที่แข็งมาก นอกจากนี้ปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการภายในของโฟตอนเอง ทุกอย่างก็เลยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ รถยนต์ที่มีการวางโครงสร้างการตลาดมีการวางแผนธุรกิจมาอย่างดี แต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ถ้าไปดูที่ตลาดจีนเนี่ยกระบะ 3 ยี่ห้อหลักเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ของจีนเนี่ยจะประกอบไปด้วย 1 Great Wall 2 SAIC Maxus หรือในบ้านเรารู้จักกันดีในนามของ MG และ 3 เจียงหัวออโตโมบิลหรือ JAC ซึ่งเราพอจะได้ยินชื่อกันมาบ้าง
The land is still, but for the sound of conquering altitude, and out of the stillness,
Great Wall คือเจ้าพ่อตัวจริงของตลาดรถกระบะ เพราะว่า Great Wall นั้นครองตลาดกระบะจีน 50% และเป็นแชมป์ยอดขายติดต่อกันมา 26 ปี ในขณะที่ในเมืองไทย Great Wall เปิดขายรถ SUV ขายรถเก๋ง ขายรถไฟฟ้า ซึ่งไม่ใช่ Product Line หลักๆของ Great Wall รถที่แท้จริงของ Great Wall นั้นของจริงต้องเป็น King of Pickup สำหรับในเมืองไทยนะครับ Great Wall ก็เปิดขายรถยนต์กระบะตัวแรกเมื่อเดือนเมษายนปีนี้เอง Great Wall นั้นเริ่มเปิดให้จองสิทธิ์รถกระบะแบรนด์ Power รุ่น Saha ซึ่งเป็นรถกระบะไฮบริดเป็นครั้งแรกในเมืองไทย ในช่วงนั้นผมก็เห็นข่าวค่อนข้างเยอะทีเดียวว่ามาแน่กระบะจีนมาแน่ อย่างไรก็ตามนะครับ เราลองไปย้อนดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Great Wall ในการขายรถกระบะในเมืองไทยนั้นเป็นอย่างไร ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาจนถึงเดือนมิถุนายนหรือว่า 6 เดือนแรกของปี 2567 Power มียอดขายเพียง 1 คัน ฟังไม่ผิดนะครับ เจ้าตลาดรถยนต์จากจีนในกลุ่มของรถกระบะนั้นมียอดขายเพียง 1 คันในเมืองไทย และผมเชื่อว่ารถที่จดทะเบียน 1 คันนั้นน่าจะเป็นการจดทะเบียนรถภายในของ Great Wall เองด้วย สรุปก็คือเบอร์ 1 ของจีนในตลาดรถกระบะอย่าง Great Wall ยังไม่สามารถทำปังได้ในเมืองไทย การเคลื่อนทัพของ Great Wall นั้นยังดูเบาบางมากเมื่อเทียบกับฐานะความเป็นผู้นำรถกระบะของจีน ไม่เป็นไรครับ Great Wall ทำไม่ดัง คราวนี้มาดูแบรนด์เบอร์ 2 ของจีน นั่นก็คือ SAIC MAXUS จริงแล้วในเมืองไทยนั้นเรารู้จักเครือข่ายของเซี่ยงไฮ้ออโตโมบิลในชื่อของ MG แล้วก็แบรนด์ Maxus ที่อยู่ในเมืองจีนก็แปลงออกมาเป็นแบรนด์ MG ในหลายรุ่นในบ้านเราสำหรับรถกระบะของ SAIC MAXUS นั้นในบ้านเราก็คือ MG Extender ถือว่าเป็นร่างทรงโดยตรงของฝั่งรถจีนที่เป็นเจ้าตลาดเบอร์ 2 รองจาก Great Wall Extender ถือว่าเป็นรถกระบะจีนยุคใหม่ครับเริ่มเปิดตัวในไทยเมื่อเดือนสิงหาคม 2562 หรือ 5 ปีมาแล้ว ตอนนั้นวางขาย 9 รุ่นย่อย พอเปลี่ยนโฉมก็ลดลงเหลือ 8 รุ่นย่อยครับ ตอนเปลี่ยนโฉมนั้นครั้งแรกเปลี่ยนเมื่อปี 2564 เดือนมีนาคมก่อนมอเตอร์โชว์ Extender ทำท่าว่าจะดีในตลาดเมืองไทย ผมก็คิดว่ากระบะจีนมาแน่ แต่ทำไปทำมาวันนี้ลองย้อนกลับไปดูยอดขายของ Extender 6 เดือนปี 2567 Extender ขายได้ 338 คัน รั้งอยู่อันดับ 7 จากกระบะทั้งหมด 9 ยี่ห้อในตลาด เฉลี่ยยอดขายของ Extender ก็คือ 50 คันต่อเดือน ดูเหมือนจะเทียบไม่ติดกับรถยอดนิยมอย่าง Toyota หรือ Isuzu ที่ทำยอดในเมืองไทยเดือนเดือนหนึ่ง 7-9,000 คัน มีคำถามอีกแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถกระบะจีน มาดูความเป็นไปของรถกระบะเบอร์ 3 นั่นก็คือ JAC ที่ต่างประเทศนั้นฝั่งของ JAC มีรถยนต์กระบะหลากหลายมาก JAC T8 EV เปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ปี 2566 หรือเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ถือเป็นกระบะไฟฟ้าคันแรกที่ขายในเมืองไทย ราคาเริ่มต้นตอนนั้นอยู่ที่ 1.3 ล้านบาท เป้าหมายการขายในช่วงแรกของ JAC T8 นั้นก็วางเป้าหมายไว้ 300 คันในล็อตแรก ในขณะที่ยอดขายของ JAC T8 ในปีนี้ 2567 ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา JAC T8 มีการจดทะเบียนไปเพียง 3 คันเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับศักยภาพความเป็นไปของ JAC ในเมืองจีน และนี่คือชะตากรรมของรถยนต์กระบะจีนในเมืองไทย กระบะเบอร์ต้นๆ 3 อันดับแรกของจีน ทำไมถึงมาตกระกำลำบากในเมืองไทย และท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป